ชอบบัฟไงชอบบัฟไง
เอาเป้
พูดดิเฮียพูดดิทีนี้พูดดิบอกให้มึงพูดพูดดิควายพูดดิควาย
เชียร์พูดดิ เชียร์พูดดิ
พูดดิ
ไปลงไปไหน
พูดดิสัตว์พูดดิพูดดิ พูดไม่ได้เหรอพูดไม่ได้เหรอพูดไม่ได้เหรอ
พี่พี่บางอย่างพี่ พี่พี่เลยพี่บางไม่เอานะพี่
วัดไปเลยแก๊งมึงแก๊งกูไอสัตว์ใครของหมดก่อนไอ้เฮียไม่จบ
พี่บางพี่พี่
ไอ้เหี้ยใครทำน้องกูวะ
ไอ้เหี้ยน้องเลย
มีโทรศัพท์
น้องเลิฟ
ใครทำน้องกูวะ
ได้แล้วครับได้
มีเข้ายัง
ได้แล้วครับซื้อแล้ว
ไอ้ตูมันเล่นมึงเปียกหรือเปล่า
โหแบบเหม็นปากมากเลยตอนนี้
โอ้ย
ไอ้แซม
อีอีสัตว์ไหนทำพี่กู
หมาบ้ามาแล้ว
ขอแล้วแบทเทิลขอแล้วแบทเทิล
ไปไปลองดูเลยก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไปเรเบลก่อนเรเบลก่อนเรเบลก่อน
ไปเลยครับไปเลยผมเหลือยี่สิบนาทีอะ
ไอ้ดุ๊ก
ฮะ
เบอร์เบอร์
คุยกับสภาใช่ป่ะไอ้ซู
พูดพูดเบอร์มึงให้กูหน่อย
เก้าแปดสองเจ็ดหนึ่ง
คุยแล้วคุยแล้วไอ้แวน
โอเคโอเคโอเคสภาเขาขอเบอร์มึงไป
เรเบลก่อนเรเบลเก่า
เก้าแปดสองเจ็ดหนึ่ง
ตัวครับตัวครับตัวครับ
อย่างนี้อุ้ย
สองมาแล้วตัวข้างหน้า
ซ้ายหรือขวาหรือหน้าสอนอเฮียอะไรวะ
เอาแล้วไอ้เหี้ยนุกไปไหน
สองคนสองคนสองคน
ครับ
ข้างในข้างในข้างใน
เว้งเว้งเว้ง
สนออื้อเลยนะ
ถ้าสอนอเยอะนะ
เอาไปเลยเดี๋ยวพี่เจ
ห้าห้าแปดห้าหกนะ
อีกตัวนึง
ไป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 
ไปไป
ไปทีละคนทีละคน
เล่นเลยนะไม่ยิงเลยนะเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยบังเล่นเลย
มาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้บังเล่นก่อนเดี๋ยวให้บังให้มาแล้วมันมา
นอนแล้วหลับเวลาเนี้ย
ลงมาลงมาข้างในลงมาเดี๋ยวให้ข้างในลงมา
ลงเลยลงเราลง
เลยลงเลยลงเลย
ลง
ไปเล่นไปเล่น
ลงเลยลงเลยเลย
ลงอีกหนึ่ง
โดยิงให้น้อง
ลงอีกหนึ่ง
แอตตันลมแอตตันลม
ค่อยๆเล่นไลน์โดนสองหนึ่ง
ตาย
ไอ้ลายฟังเพื่อนมึงดิเพื่อนบอกให้เล่นไอ้ลาย
ค่อยเล่นค่อยเล่น
มาเลย
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาดิเฮ้ยตรงนี้เฮ้ย
ดังตรงนี้หน่อยดังตรงนี้หน่อย
เข้ามาเข้ามา
ยิงปืนไอ้ตันนี้ยิงปืนไอ้ตันนี้
แซมหมาบ้า
ลุยอีกหนึ่ง
เอ้ยตั้นยิงฟรีกลางวงเลยยิงคนหนึ่งดิ
ใจเอ๋ ตันน่าจะยิงปืนครับพี่ไม่ใช่ยิง ลุยอีกหนึ่งขออภัยถ้าตลกเกิน ชุบมันดูไปไปชุบ
มาดิ
ข้างหลังอ่ะพี่โอเลี้ยงซ้าย
ไปก่อนเลยไอ้สัตว์น้องเลิฟ
มาดิมาดิ
ว้าว
เอายิงโง่ดีๆเอายิงโง่ดีๆเอายิงโง่ดีๆเอาฉลามกำกำอ่ะเอาฉลามกำกำอ่ะฉลามกำกำอ่ะปลาฉลามกำกำอ่ะปลาฉลามกำกำอ่ะ
แซมมาดิแซมแซมแซม
ชอบปั๊มดักไอ้เหี้ย
แซมอยู่ไหน
ทำน้องกูตั้งแต่แรก
ไอ้ออกมาคนหนึ่งนี่มาหากูคนหนึ่งนี่มาหากูคนหนึ่งนี่ข้างนอกคนหนึ่ง
ไอ้อิ่มจัดอ่ะ
ของเจ้าเยอะจังเยอะ
ไหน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 
ข้างนอกวิ่งอยู่ขวาวิ่งออกไปขวา
ขวามาแล้วมาแล้วมันจะฉกกูเหรอมึงจะฉกกูเหรอ
หนีดิมึงวิ่งดิมึงวิ่งดิ
อ่า
วิ่งหนีเอามึงวิ่งหนีเอามึง
เออโอ้โห
หน้าเหลืองชิบหายไอ้เหี้ยหน้าโคตรเหลืองเลยสัตว์
ยิงไอ้นวดขมำเลยกู
ไอ้เหี้ยหนีเป็นแมวเลย
ว่าเยอะเหมือนกันนะนี่
แซมแซมแซม
อะไร
แซมมานี่นี่ยืนนี่
โอ้ยเอาไอ้รถหลุดรถหลุดรถหลุด
เป่าบอก
รู้สึกหรอรู้สึกหรอ
ขอพี่ขอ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 เรียกขอเรียก
แต่มันไม่มีเวลาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
สวยพี่เป่าให้หนูละ
ไล่ล่ามันพี่นิดหน่อยไอ้ตู้ไม่อยู่ดิตรงเนี้ย
เชี่ยกระบือไทยไง
สวยน้องเอาอีก
ยังไม่มีคนทำกันเท่านั้นพวกมึงอ่ะ
ว้าย
อะไรนะ
พี่บางพี่ขอขอคันนี้ได้ไหม
แซมจะว่า
อยู่ไหนอะ
ขึ้นรถไปดิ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 ไอ้มึงไงมากูดิมา
เฮ้ยขึ้นมาคนนึงขึ้นมาสองคนนี้ขึ้นมาสองคนนี้
ขึ้นมาขึ้นสองคนนี้ขึ้นมาสองคนนี้
ไป
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไอ้แวนไปเร็ว
เห็นป่ะเพื่อนเห็นป่ะขวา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 
แอบยิงเหี้ยอะไรแอบยิงเหี้ยอะไร
ใครอะมองปะ
แอบยิงเหรอไอ้สัตว์
ใครอะมองอะ
ยิงเหรอ
ใครอะมอง
แอบยิงเหรอไอ้ควาย
ล่วงเลย
โอ้
อ้าว
ขึ้นรถไปคนหนึ่งขึ้นรถไปคนหนึ่ง
เยอะเยอะละเยอะ
ผมเองผมเองขึ้นเองขึ้นเองขึ้นเอง
กูเองชอบปั๊บไงชอบปั๊บไง
พูดดิเหี้ยพูดดิทีนี้พูดดิบอกให้มึงพูดพูดดิควายพูดดิควาย
เชียร์กูดิเชียร์กูดิ
พูดดิ
ไปลงไปไหน
พูดดิสัตว์พูดดิพูดดิ
ฉันบอกเธอแล้วนะว่าเขาไม่ดีเธอยังรัก
ตอนอยู่มึงกับเพื่อนก็พูดดิควายพูดดิควายพูดดิควาย พูดดิตัดพูดดิ
เฮียพูดดิ
พูดดิ พูดพูด
พูดตอนอยู่กับเพื่อนนะพูดแรงๆหน่อย
พูดไอ้สถุนพูดไว พูดพูดดิพูดดิ
เฮีย พี่พี่ตีปากเฮีย
เฮีย
เออมีเชียนะ
มึงไม่พูดอ่ะ
ไม่ได้ปากไอ้เหี้ยฉีกไม่ได้เสียงเนี่ย
หลุดไปทำอะไรอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยบัฟเกินไอ้สัตว์
ไว
เฮียพี่กูตีปากนะเฮีย
บางก็โหดอ่ะบางก็โหด
ไอ้เหี้ย
พี่กูพาหลุด
เหี้ยบัฟเก่งนะพวกมึงไงไอ้สัตว์
เหมือนเหมือนนี่เสียงเราอะ
เหี้ยเด็กผู้หญิงไอ้ควาย
เฮียเมื่อกี้ก็ด่าน้องกูไอ้สัตว์น้องกู
มันมันตายหมดแล้วนะเฮียเหมือนมีคนด่ามึงเลย
ไม่มีหรอกมึงคิดมากแล้ว
มึงเอาเอดีเก็บใส่รถ
ไม่สัตว์
สิบแปดอัน
ตัวเหม็นนะพวกมึงไอ้สัตว์
มามา หนึ่งสองเจ็ดสอง เอามาเก็บ
นี่ขอทานอาบน้ำก็เธอจะมาด่าใครอย่าง
ไอเวนมึงอยู่ไหนเนี่ย
หนึ่งหนึ่งเก้าแวนขอเอดี
ซ่อมด้วย
ไม่มีเลย
ไอ้นุ๊กไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูตบเดนล็อกรุ่นหรอก
พี่พี่
พูดดิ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 พูดไม่ได้ดิเฮีย
นะ
พูดไม่ได้อะพูดไม่ได้เหรอพูดไม่ได้เหรอ
พี่พี่บางอย่างพี่บางพี่พี่เลยพี่บางไม่เอาหน่ะพี่
วัดไปเลยแก๊งมึงแก๊งกูไอ้สัตว์ใครของหมดก่อนไอ้เฮียไม่จบ
พี่บางพี่พี่
ไอ้สัตว์
พี่โดนหัวหมอพี่บางอย่าเห็น
ก่อน
เป็นเพื่อนแค้นคนหนึ่งอ่ะใครใครหัวสีน้ำเงินมา
บังผมไปบังผมไปพักแล้ว บัง
เออพักเลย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 
ไปเอารถพี่เลย ไม่มีพักเลยเหรอไม่หัวต่อ
ไม่ไม่โทนี่ไปพักคนเดียวเดี๋ยวดังแล้วเรามาต่อไอ้เฮีย
เก็บโทรศัพท์เก็บในรถกันเลย ผมช้อปปิ้งมาเต็มเลย
สองเก้าเก้าหนึ่งสองเก้าเก้า
เฮียผมปล้นดอกไม้เขามาด้วยเขาจะโกรธผมปะวะ
เฮียไปขอเขาทำไมอ่ะน้อง
เฮียสงครามอ่ะพี่
แฟนเขาแฟนเขาก็เอามาคืนดิวะเดี๋ยวแฟนเขาก็มาเอาคืนหรอก
เอารถแม่งเลยปะล่ะพี่
ดีบานเลยอะ
ผมได้ เอ ดีไปสิบเก้าวันนะให้แวนไปหมดแล้ว
เออคือรถคือรถมาคือรถมา
บางมีไอ้ดีว่า
มีเพียบมาเจอโรงพยาบาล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 เพื่อน
เถื่อนจัดอ่ะป้า
ตีพี่บางตีปากอะเฮียมแก
คันหนึ่งคันหนึ่ง
ไอ้แต่
เฮ้ยตีตีตรงนี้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 
ใครมีเต็กใครมีเต็กว่าขอข้าวหน่อยดิไอ้เหี้ยมันพวกหนังเสือเหี้ยอะไรวะกูอยาก
ไม่มีข้าว
เฮ้ย
แต่เราไม่มีข้าว
เราเราไม่ต่อได้นะ
เอาต่อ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 
ต่อดิ
ไอพี่พี่โจซื้อด้วยพี่โจพี่โจซื้อด้วยพี่โจ
ขอสเต็กหน่อยสัตว์ใครมีสเต็กขอสเต็กหน่อย
ไอโจไปซื้ออยู่พี่ เรียบร้อยประตูหลัง ประตูหลังมันกว้างจังไว้สัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยพี่โจนั่งฝั่งซ้าย
ประตูหลังโคตรกว้างเลยอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ทิ้งอะไรอ่ะ
ดอกไม้ดอกไม้สกปรกของศัตรูดิ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยดอกกุหลาบสกปรก
ด่าใครวะ
มันมีไอ้ดีเหี้ยอะไรไม่
ไปไปเว้ยไปเว้ย
ไม่ไม่ให้
พี่ไม่เก็บไว้ที่แวนอ่ะไอแวน
ใครครับที่ประตูรับหน่อยใครครับที่ประตูรับ
ไม่ใครมาไก่โจรับโจเร็วๆดิที่จะออกมาเร็ว
มามามาหนึ่งสองเลยนะ
หนึ่งสองเจ็ดสอง
พกไว้กล่องหนึ่งก็ดีนะพี่เออพกไว้กล่องหนึ่งกันซ่อม
พกไว้สี่
ไม่ต้องกลัวแม่งหรอกมันไม่มีรถแล้วเดี๋ยวผมเคมเอาเดี๋ยวผมสับแบบล็อกซ้ายล็อกขวาอะ
เอดียี่สิบห้า
ดีกว่าก่อนจะ
ไม่
เก็บไว้ไก่แวนดิเก็บไว้ไก่แวน
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
แวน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 
ใครมีเยอะเอามานี่เดี๋ยวปล้นเสีย
เร็ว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 ให้ช้าแล้วเร็ว
เมื่อกี้ตอนกูเป่ากระบอกมันน่าจะไม่โดนหรอกมันบังเอารถออกแล้วมั้ง
สองเจ็ดสองเฮ้ยไปโรงพยาบาลก่อนเลยพี่ไปโรงพยาบาลก่อนเลย
เร็วมาเร็วเฮ้ย
เออ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลงอย่าเพิ่งลง
อย่ายิงตำรวจมึงจะยิงทำไมล่ะ
เกณฑ์ข้างหลังข้างหลังแอตตันพี่เหนียวข้างหลังแอตตันพี่เหนียวข้างหลังพี่แอตตัน
ข้างหลัง
ช่วยหน้าหน่อยพี่เหนียวแอตตันข้างหลัง
ช่วยหน้าโดนนั่นโดน
มึงตายล้มลงไปเอาดิ ล้มเอง
ปล่อยไปเลย
โง่มันไว้ ล้มเอง
ละกันเล่นเลยละกันเล่นเลยละกัน
ไปเอา ไปเอา
ตายเฉย
ตายเฮีย
ตายเฮียตายมโนเปล่ามึงอะ
โนเฮียอะไรมึงไงสัตว์โนเฮียอะไร
เฮียอะไรสัตว์เฮียอะไรเนี่ยตายไปเลย
โนเฮียอะไรควาย
โนเฮีย
ฮะโนเฮียอะไรสัตว์
เอ้า
เฮ้ยยิงหน่อยโอ้ยโทษว่ะ
เฮ้ยเอาไปบังให้หน่อยดิพี่บังพี่บังเนี่ยพี่บังชุบอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้
มารอ
คนละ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 
พี่บังชุบพี่บังเขาชุบเนี่ย
คนไม่มีเอดีเฮียมันจะชุบเราไง
เชื่อลมว่ะ
มามามาพี่มาพี่มาตัวตัวมา
มันไป reset แล้วนะมันไป reset เพื่อนตายหน่อย
มึงเล่นมึงไอ้เหี้ยลุมมันก็แทงธรรมดาก็ตายแล้ว นี่เมย์กูเฉย
ไปสอบดิไปสอบอ่ะผมเลย
ไม่มีใครไม่โดนชุบมาดูดิกูชุบให้ชุบให้ได้เอดีมาแล้ว
หลังหลัง
ระวังหลังระวังหลังเขาเอาเพื่อนไปชุบ
ไปชุบไปชุบไป มันทำอะไรมึงไม่ได้ชุบไป
มาให้หมดเลย สวย
โอเค ไปชุบไปชุบ
บังชุบบังชุบ
แซมพี่ช่วย ล้มหมดแซม ล้มหมด
บังชุบได้เพื่อน
มึงยิงมันไปเลย
ดำเชือกหน้าหน่อยดำเชือกหน้าหน่อย เชือกหน้าหน่อย ป้าข้างหน้าโดนเชือกหน้าหน่อย ด้านหลังพอนะ
หมดหมดกูว่ารอบเนี้ยหมดมึงพวกมึงอะหมด
ไม่มีหมดไม่มีหมด ไม่มีหมด
ด้านหลังไอ้โด
บูท บูท ยิงให้ปะ
หายไปยังไม่เห็น
เฮ้ยมาหน้าหลังหน้าหน่อยดันขึ้นมาเพื่อน
ล้มอีก
โดนหยงตีนกูโดนหยงตีน
ตาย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 
เดี๋ยวพี่บังหน้าช่วยหมูวันนี้บังนะพี่บังหน้าสุดช่วยหมูอ้วน หน้าหลังหน้าหลังพอ สวย
สวย
รถรถอะไรกี่เนี่ย
คนคนเอาดีดิ
คนเอาดี หมดยังเพื่อนเราหมดยัง
ไงล่ะจะดักเกิด
ไอคิมคนเลยนะ
อะไรนะ
ไม่ต้องอุ้มนะคิม
เจ็บคอเลยว่ะ ไม่น่าบัฟเลยอ่ะ
มึงควรจะเจ็บแหละเมื่อกี้
ครับพี่ครับ
ดังมาก
ไม่น่าไปบัฟเลยเจ็บคอว่ะ เจ็บคอเลยอ่ะ เฮ้ยแม่ง ไม่ค่อยเจ็บคอเลยเฮีย
เธอเจ็บคอเขาเจ็บหูเมื่อกี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
หัวให้กูเบา
แป๊บนึงเขาบอกแป๊บนึง แต่แต่น่าจะเสร็จแล้วมั้งอ่ะ
นี่ใกล้เรา
นี่นี่นี่ตรงนี้คนไล่เราเนี่ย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 
คนนึง
เนี่ยฝั่งขวานี่เห็นปะ
เห็นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปขอศพ
คนแล้วพี่เราเลยพี่
นี่เอาเลยก็ได้มั้ง
เอาไปก็ไปขอรบเลย ไปน่าจะพ้นเสร็จหมดแล้วป่ะ
พี่บอยเขาวิ่งกลับมา
โอเค
เอาไปได้เลยครับหมอ
ข้าง
ครับผมครับ
หนูจ๋าบางมาแล้ว หนูจ๋าบางมาแล้ว
ล้ม
อ๋อ
ร้องเลยนะ
สวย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 
พี่บังพี่บังอยู่ตรง เอ็ม แปด
พี่บังที่อะไรมึงใครพี่มึงไอ้สัตว์
ให้ชุบไปชุบไปยิงยิงให้
ตาย
แล้วถ้าเขาตอบกลับมาอ้าวไอ้บัง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ก็มาเด็กก็รอคำอยู่เนี่ย
ไปปิดพี่บังหน่อยพี่บัง
อุ้ยมีเอดีชุบพี่อะไร
ชุบไปชุบไป
ชุบไปชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไปยิงให้
ตาย
ใครมีดีชุบกันฝั่งนี้ฝั่งนี้เจนเจนกลับมาเจนเจนเจนกลับมา
ไปเลยพี่ดันไปเลย
เพื่อนมันไม่ตรงนี้หมดเลยวะ
ผมรอเล่นพี่
อ่อนเลยอ่ะ
ปิดตัวขวาหน่อย
หลัง
อยู่ล่วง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 
รอบแรกโคตรเอาอ่ะรอบสองรอบสาม
ชุบอุ้มมาชุบเฮ้ยมึงไหวปะเนี่ยสองหนึ่งอ่ะ
อะไรเนี่ย
ชุบไปเลย
แฟนเขาโหรุนแรงจังวะล้มทีด่าทีอะไรวะ
โหไม่สดเหมือนรอบแรกเลยอะพี่
หลังนะน้อง
ตายที่ตายที่ตีตาย
เฮ้ยอะไรกัน
หมด
ตายตายตาย
หมดหมด
ไม่มีเอดีอ่ะซูเปอร์หน่อยดีไม่มีเอดี
แล้วเหมือนกัน โง่ชิบ
เอดีที่มีเอดีวะ
ยิงยิงยิง
อยู่ทุกฝั่งยก
อาสามห้าหรอไม่รู้เหมือนกันครับไม่น่าจะมีหรอกปะ
บัฟผัวเนี่ยมันสุดแล้ว
คุณซึงก็ได้ยินเสียงอะไรวะเอก
เจนเจนไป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 
ไม่มีเอดีนะใครมีเอดีเหลือปะ
มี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 
ไอ้อยู่ไหนวะเขาไม่มีใครเหลือกูเติมน้ำมันนะ
เอ้ยเขาอยู่ตอนนี้เขาไปอยู่ออควีนแล้วโดนโดนโดนออควีนดักไลน์มู
ใครจะเอดีปะไม่ไม่ได้
โดนออควีนดักไลน์มูเมื่อกี้
พันแปด
อย่าใช้คำว่าอยู่ออควีนชมพูให้กูไปช่วยเหอะกูเข้าไปตีแค่วันเดียวเองที่เหลือไม่ยังไม่
เจอออควีนดักไลน์มูเมื่อกี้
ไอ้ซุงอยู่ไหนอะมานี่มานี่มานี่
อุ้ยมึงมึงไม่ต้องมาพูดถึงคนอื่นเขาหรอกตอนที่มึงเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
คนเรามันก็จะมีช่วงที่ลำบากกับช่วงที่ดี
ตัวที่มีเอดี
อย่าตอนที่เขาลำบากก็อย่าทับถมเขาตอนที่เขาลำบากก็ต้องให้กำลังใจเขา
ตีอยู่ไหนพี่เปตีอยู่ไหนพี่เปตีอยู่ไหนพี่เปตีอยู่ไหนเฮ้ยเจอแล้ว
อาตู้นี่ลูกรักเขาด้วย
ใครไม่มีมา
ช็อปของก่อนช็อปของก่อนเร็วช็อปของ
ได้หมดแล้ว
เออ
อยู่นั่น
เฮ้ยเฮียก๊อฟ
ติดคุกมา
โอ้โหยันแม่ปาก
มีอะไรกัน
ปากดีได้หาพูด ปากดีเนาะกล้าพูดกับกูมากกันบอกว่ากูโดนเมียด่าโตเป็นควายแล้ว คนแบบมึงนี่ไม่น่าด่ากูได้ไอ้เหี้ย
มันแค้นเลยนะ
กูไม่เล่นอะไรครับแบบ
ไอ้ครบยัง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 
ครบลองพี่
เราเราเราจะไม่ครบ
ขาดใครอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ข้างในมีคนในอีก
รอก่อนรอรอก่อนรอก่อนใจรอรอก่อนเดี๋ยวกูเล่นให้ปืนกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้ปืนอ่ะกระสุนกูมีอยู่
ผมเล่นได้นะผมมีกระสุนอยู่ร้อยกว่านัดอะ
เซฟกับ
ไม่มึงมึงมึงไม่มีมึงไม่มีไอเดียมึงต้องเล่นใกล้ๆเพื่อนเว้ยมึงแยกไปเว้ย
ไม่ไม่มันคือเรานี้ไม่ต้องไปล้วงนะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เอาไงเอาไง
รวมรวมกลุ่มค่อยๆไปอ่ะว่าได้อยู่เว้ย
มาดิพี่เกียร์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 
มีใครมีไอดีป่ะ
อะไรเงี้ยป่ะ
จุ่มศพมันได้นะพี่มันน่ามี
เกียร์เกียร์กูไฟเลยเกียร์เกียร์กูไฟเลยเกียร์
มันเผารถแล้ว
มันเผารถกู
สุดท้ายสุดท้ายก็ต้องเผา
เรียบร้อยเผารถพี่บังด้วย
เฮ้ยพี่อย่าวิ่งเข้าปั๊มนะ
เฮียมันเผารถเลยเหรอวะ
เผารถแล้ว
เข้าตรงที่อะไรประเทศจะดีเลยสัตว์
บังมาซ้ายเลยบัง
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแม่ตาย
ตายตายเพื่อน
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเรื่อยๆ
หนึ่งสอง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 เล่นแบบอาราบิก
เกียร์อะไรวะ
หนึ่งสองตายอะไรวะเจอกูเล่นอาราบิก
ไหนมึงวะ
หนึ่งสอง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 
เกียร์ไม้มันโนตาย
ไอ้ดูอยู่เนี่ย
ไอ้ยี่นี่เรียนคณิตศาสตร์นะ
โอ้โหยังแค่เข้าหัวแล้วเมื่อกี้
บ้าเหรอเนี่ยแอบ
ชุบอยู่นะชุบอยู่
มาไอ้โจ
ใช่ใช่พี่แกอยู่
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
หนึ่งสอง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 
เพื่อนกูก็เล่นเป็นไม่ต้องยิงแต่กูหรอก
เธอใช้ไม้จิ้มฟัน
โดนอะไรอ่ะ Fuck that shit man เก็บไม้ยาวๆแล้วกูวันนี้วันนี้ต้องเก็บไม้ยาวๆแล้ว
อีกหนึ่ง
มันควรจะเก็บตั้งแต่สองรอบที่แล้วแหละ
มาหนึ่งสองหนึ่งสอง
ไม้
โอ้ย
อัพแอนด์ดาวเพื่อนเอ็นโก้
เอ้า
โดน
ไอ้ไอ้ไอ้ดักคือพวกมันเหรอวะ
ใครยิงกูอ่ะ
บนรถแท็กบนรถแท็ก
ไอ้ดักพวกมันนะเว้ย
เดี๋ยว
ขอขอขอคนที่ขอเลยไอ้เหี้ย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
เหลือไม้มโนนะ
หนึ่งสอง
อย่าลืม
ต้องเอาต้องเอาลุกเลย
เนี่ยไม้มโน
แต่เขาใช่ปะ
เฮ้ยฟังฟังฟังถือปืนคนหนึ่งดิถือปืนคนหนึ่งดูดูรถแท็กกำลังมา
เรายังไม่ได้ตีเขาเลยเราจะไปวับเขาได้ยังไงคุณดูเราก็ต้องเป็นนี่วะมันก็ต้องตามเกมดิเราเราเราลบ เราหมดเราก็ต้องเงียบดิ ตายเยอะเราจะไปบัฟเขาอีกเหรอ จะได้อะไรขึ้นมา
เขามีแท็ก
ไหนไอ้เฮียโจอยู่ไหน ไหนไอ้เฮียโจอยู่ไหน
ขอตกนะครับ ขอตกนะครับ
เชื่อชนะค่อยบาฟ
ดีเขามีเอดีนะ จกได้มาสองอ่ะ
พี่หนูขอโทษ ดึงไปดึงไปดึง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 
ขอโทษ
ไอ้ตาเป็นต้อมันไม่ได้เล่นหรอกไอ้เนี้ยตาเป็นต้อ
แล้วเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถหนอ เย่เย่ เจ๋งเยอะเจ๋งเยอะเจ๋ง
หนูไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้หนูจกมั่วเลย
เออไปนี่โดนละ
พี่มีนไหวเปล่าครับพี่มีน
ขึ้นได้นะ
เออเมื่อกี้โดนไอ้เหี้ยกระบองสูงหงอคงเอาไว้ น่าจะเป็นกระบองซุงหงอคงเลยไอ้เหี้ยโดนไปด้วย
พี่บังเพื่อนรักผมมาละ
ขอบคุณสิบบาทครับผมพี่บังเพื่อนรักมาเขาเออไอ้สัตว์เดี๋ยวจะกูพี่เรียกเพื่อนเนี่ย
ยังเพื่อน
เดี๋ยวไปรอแข่งแล้วก็ดูเดี๋ยวไปครับไปไปออกก่อน
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.